สวัสดีครับ อยู่ใกล้เสาไม่ได้เลยวะ
ไม่
ทำไมฮะ
มันจะไปทุกทีเลย
พี่บอยผมว่าลงมาข้างล่างดีกว่าลงมาคุยข้างล่างดีกว่า
อะไร เอางี้ดีกว่านะฮะตอนนี้เรามาซาวเสียงกันดีกว่า เอาของวินเทอร์ก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ฮะ เรารู้ของนายดังอ่ะ
ทำไมต้องมาวินเทอร์ก่อน
ฮะ
รู้ว่าของนายดังไง
ปกติอันหลังๆมันจะดังกว่าไง
เหรอแต่นายมาก่อนไงคนอื่นเขาจะได้แบบเฮ้ยอันแรกมาดังเว้ยเฮ้ย
เออ เอาละ
ห้ามยอมแพ้เว้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้
ได้ตรงนี้แหละ
3 2 1วินเทอร์
เอาเลย ตามสบาย
เฮ้ย
ไปนัดไป กลับ
เพิ่งจะเริ่มคอน
มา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  โอ้มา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 
โอ้ยเล่นกันขนาดนี้
มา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 
โห เล่นกันขนาดนี้
นี่
โอ้ย
เสียง
และที่เหลือจะเอายังไงล่ะเนี่ย
ขอเสียงดังๆนะครับเอาท่ามหนึ่ง เดี๋ยวขอบอกก่อนว่า ใครกรี๊ดดัง ขอให้ปีหน้ารวยสุดๆเอาท่ามขอเสียงหน่อยแล้ว
ขอเสียงซัมเมอร์หน่อยแล้ว โอ้โห
โอ้โห
โล่งไปโล่งไป
ขอเสียงให้สปริงด้วยครับ
โอ้โห
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉัน ไม่ยอมหยุดเสียที
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้
ที่จะให้เธอจนกว่า เธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งทุกครั้ง
หากสุดท้ายจะไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม ก็รอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ความรักที่คำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ต่อให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน